การทำสมาธิ เพื่อการกราวดิ้ง ให้คุณผ่อนคลายร่างกาย นั่งหรือนอนในท่าที่สะดวก ท่าที่สบายที่สุด ให้คุณผ่อนคลายร่างกาย หลับตา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ผ่อนคลายลมหายใจ และปล่อยให้หายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ในระหว่างนี้ อาจารย์จะช่วยส่งพลังเรกิ เพื่อให้คุณผ่อนคลายมากขึ้น มากขึ้น และเมื่อพลังงานเรกิไหลลงไปอยู่ที่ศูนย์ใดของร่างกายของคุณ ขอให้คุณตั้งจิตให้พลังเรกิ ช่วยชำระล้าง และดันเอาพลังงานลบ พลังงานส่วนเกิน พลังงานที่ไม่มีประโยชน์ ความเครียด ความฟุ้งซ่าน ความกังวล ความอ่อนล้า เชื้อโรค ที่ฝังอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ให้ไหลออกไปจากฝ่าเท้าคุณ ไหลออกไปจากตัวคุณ จากนั้นให้คุณค่อยๆเอาจิตมาวางไว้บริเวณกลางกระหม่อม หรือบนสุดของศีรษะของคุณ ให้พลังงานเรกิที่อาจารย์กำลังส่งให้ไหลเข้าไปในร่างกาย ซึมลึกเข้าไปในร่างกายของคุณ ให้กลางกระหม่อม กลางศีรษะของคุณมีแสงสว่าง ที่เบา สบาย เป็นแสงสว่างจากเรกิ ที่ละเอียด ที่สูง ที่สว่าง ในทุกๆที่ที่พลังเรกิไหลผ่าน คุณจะรู้สึกถึงความผ่อนคลาย และการ ไหล ของพลัง ที่ถูกถ่ายเทเข้ามา ปล่อยให้พลังงานเรกิไหล ลง จากกลางกระหม่อม ไหลลงมาที่หน้าผาก หว่างคิ้ว ดวงตา แก้ม กราม ริมฝีปาก บริเวณใบหน้าของคุณ และทั่วทั้งศีรษะของคุณ เต็มไปด้วยพลังที่สว่าง ผ่อนคลายของเรกิ ดันเอาพลังงานลบ พลังงานที่ค้างค้าง ให้ไหล ลงไปเรื่อยๆ ให้พลังเรกิค่อยๆไหลซึม จากศีรษะ ส่วนหัวของคุณไหลลงมาที่คอ ดันพลังงานลงไป พลังเรกิไหล ไปที่หัวไหล่ ที่แขนทั้งสองข้าง ที่มือ ฝ่ามือ นิ้วมือ พลังเรกิไหลไปที่หน้าอก ช่องท้อง ท้องน้อย สะโพก พลังเรกิไหลไปทั่วทั้งแผ่นหลังของเรา หลังบน หลังกลาง หลังล่าง ไหลลงไปสู่ต้นขา บริเวณทั่วทั้งขาทั้งสองข้าง ดันพลังงานลบ พลังงานที่ไม่มีประโยชน์ พลังงานที่ค้างค้าง พลังงานส่วนเกินต่างๆให้ออกไป ไหลลงไปสู่เท้าของคุณ สู่ปลายเท้า ฝ่าเท้าของคุณทั้งสองข้าง ให้เหมือนมีคนเปิดจุดก๊อกพลังงานที่ฝ่าเท้า แล้วพลังก็ไหลลงไป คุณจะรู้สึกเหมือน มีรากไม้ ต่อ จากฝ่าเท้าของคุณ ลงไปสู่พื้นดิน ลงไปสู่ดินที่อยู่ด้านล่าง ฝ่าเท้า รากไม้ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าค่อยๆถ่ายเทเอาพลังงานที่ไม่มีประโยชน์ พลังงานลบต่างๆให้ ของคุณให้ไหลลงไปสู่พื้นดิน ตัวรากไม้ค่อยๆไหลลงไป ใช้ลงไปสู่พื้นดิน ลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกลงไป1 เมตร รากค่อยๆแข็งแรงขึ้นเพื่อยึดโยงคุณ กับพื้นโลก ราก ใช้ลงไปใต้พื้นดิน ลึกลงไปอีก 2 เมตร 3 เมตร 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร 50 เมตร ไต่ลึกลงไป ลึกลงไป สู่ใจกลางโลก คุณจะเห็นเป็นแสงสว่างที่อยู่ใจกลางโลก นั่นแหละ รากไม้ที่ฝ่าเท้าของคุณได้ไต่ลึกลงไป เกาะเกี่ยว ปักสมอเอาไว้อยู่ที่ใจกลางโลก ยึดโยงตัวคุณ กับโลกนี้เอาไว้ เพื่อให้คุณ มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีความ abundant คลาสนี้จะช่วยถ่ายเทพลังงานลบ พลังงานค้างค้าง พลังงานที่ไม่มีประโยชน์ ให้ไหล ลงมาอย่างง่ายๆลงสู่พื้นดิน ยึดโยงคุณไว้กับโลก ให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบัน สร้างความ abundance ให้กับคุณ คุณจะรู้สึกถึงการไหลของพลังงาน ต่างๆที่ไม่มีประโยชน์ ออกไปจากตัวคุณ ลงไป ลง คุณจะรู้สึก ถึงร่างกายที่เบาสบายขึ้น ตัวที่โล่งขึ้น สว่างขึ้น เบา สบายมากขึ้น มากขึ้น จากนั้นค่อยๆให้คุณดึงจิตกลับมา ขอบคุณไกอา ขอบคุณพระแม่ธรณี ที่ซึมซับเอาพลังงานต่างๆของคุณ ด้วยความรักและความเมตตา ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังงานเรกิ และทุกๆพลังงานที่สว่าง ทุกๆพลังงาน ที่มาช่วยในการ grounding ในครั้งนี้ ขอบคุณ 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 นำจิตกลับมาไว้ที่ตัว หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ เมื่อกลับมาที่ตัวแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ก็ค่อยๆลืมตา